หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ภาษาอะไรรู้เรื่องฮะ
ฉันเรียกว่าเปิ้ลบางบัวทอง
ห้องตายตาย
นี่เป็นอะไรจริงๆบอกฉันครับผมโอ้คุณบอกจี
โอ้
อาจารย์ก็โตอาจารย์ว่าไงปากว่ากันบ้าบ้าน้อยอย่างนี้นี่มันยังไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าทำไมบ้าบ้าบ้าทำไม
ใน slow โปรโมชั่นนะฮะ slow ได้ไหมฮะ slow เอาคุณยายคุณยายน้อง slow ครับ
ต้องจะจำต้องจะจำ
slow ครับ slow ครับ slow เต็ม ไอ้เหี้ยมี จบ love scene ที่จะเอาเขาสองคนไปเล่นหนัง เล่นหนัง จากอาจารย์นาคีนะครับวันนี้อุตส่าห์ให้เกียรติมาด้วย เราไม่รู้มีองค์ถ้าเราไม่รู้นะฮะ
เขามีหลายองค์ครับ
เอาเขียนเนี่ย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  ฮะ
ไม่เขาต้องคิดก่อน
พุทธา
นึกนึกครับ
พุทธาก่อน
อ๋อพุทธาก่อนเอาครับ
ใช่
ครับเออขออนุญาตครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเออพาน้องไปฉีดยาครับ
เอาเนี่ยอาจารย์เนี่ยเหรอฮะ
อันนี้อันนี้ผมคนบ้าครับคนบ้า
อ้าวเป็นคนบ้าเหรอ
อะไร
ฮะ
อันนี้อันนี้นะ
พอลูกไปฉีดยาพอลูกไปฉีดยาครับ
มาครับคนนี้คือใครครับ
คุณนพดล
เป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้านิติศาสตร์
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้า
นิติวิทยาศาสตร์
นิติวิทยาศาสตร์
ไม่สับไม่เอานี่ด็อกเตอร์
โอ้ด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์
อะไรเนี่ยใส่ใส่อะไร
ไม่ผมเข้าใจว่าคุณมีหลักฐาน แต่ว่า
อ๋อที่ไหนอะไรพูดเข้าใจเลย
แต่ของผมหวยเนี่ยเป็นของผมหวยเป็นของผม
ได้
เข้าใจไหมครับหวยเป็นของผม
ไม่
เนี่ยคนหมดอะไร
เข้าใจเลยหวยอะไร
เออคนไปเถียง
วาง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 
คุณไปเถียงเขาไม่ได้นะ
ไม่เถียง
เป็นหลักฐานของเขา
ไม่ขาย
ถูกต้องถ้าคุณไปเถียงเขาผมจะจัดการจัดการ
น่ากลัว
ผมไม่เห็นไม่เห็นขอโทษขอโทษผมจะตีเขาไงจะตีเขาเขามาว่าคุณไง
ตีหน้ากูไหมอ่ะ
เอาคุยเลยพี่คุยเต็มที่เอาคุยคุยเลย
คุยดิ
อันนี้เหมือนข่มขู่
เอาเลยพี่คุย
ไอ้คนฟ้องคุณขู่ก็ฟ้องคุณได้นะ
พี่แตะตัวผมนะ คุณแตะตัวผมไม่ได้นะ
แต่ว่าอ้าวมึงจะ
ผมฟ้องนะ ผมฟ้องนะ
ฟ้องไม่ได้ฟ้องอะไรพูดพูดดิจะคุยที่แม่งไง
นี่คุณกันโชคแล้วนะขู่แล้วนะเนี่ย
มีอะไรมีทำไม่มีอะไร
ก็หวยไงสามสิบล้าน
ว่ากูไม่เกี่ยวว่าหัวกูไม่เกี่ยวว่าอะไร
อ้าว
อ๋อจะถามกูไม่เกี่ยวนี่
ไม่ใช่ผมจะถามว่าหวยสามสิบล้านเป็นของใคร
กูกูไม่เกี่ยวพูดอะไร
ผมว่าเป็นของใครหวยสามสิบล้าน
ไอ้นี่เนี่ยพูดเข้าใจ
ด็อกเตอร์นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เลย
นั่งทำไม
ก็มานั่งตรงนี้
นั่งนั่งนี่จะทำอะไร วางตายเหรอ
แล้วเดี๋ยวคุณจะนั่ง
นี่เก้าอี้เอาเก้าอี้นะเอาเก้าอี้
เดี๋ยวจะการให้
อ๋อเดี๋ยวเขาจัดการหาเอง
อ๋อนั่นเลขาคนอีกคนเหรอฮะ
เลขาคน เลขาคน เขาเล่นมุกเป็นด้วย เล่นมุกหรือไม่เอาจริง
โอ้
เมื่อย
โอ้เขาเมื่อย ผมจะได้แนะนำว่า
ผมไม่เกี่ยวพูดจะเสร็จได้ไหม
ผมก็จะบอกจะบอกว่า
ยุงยุง
ยุ่งเลยมึง
ยุงกัดเลยเนี่ยยุงกัดคุณนะครับคุณด็อกเตอร์
กินยุง
อะไร
อะไรอะไรอ่ะ
สิว ขายขาย
อะไร
ทอง
อ่า
แล้วก็ไอ้เปิ้ลบางบัวทองก็แอบปี้หมา
ไม่เข้าใจ
ก็แอบปี้หมาใต้
จริงเหรอ
หมาใต้
จริงเหรออะไร จริงเหรออะไร ไม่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 เข้าใจพูดเลย เขาพูดอะไรพูดมา
ไม่ได้พูดแล้วไม่ได้ปี้หมาแล้ว
มึงด่าใครมึงด่าใคร
ด่านู่นไง
มึงชี้ไหมมึงชี้มึงชี้ไหม
ก็ด่านู่น
ลูกกูนี่ลูกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงพาใครมาทะเลาะ อะไร
เราไม่เกี่ยวเลยเรานี้
อย่าบอกว่าคุณมีร่างทรง
ผมร่างทรงอาจารย์คง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
โอ้ยรู้จักรู้จักง่ายรู้จักรู้จักง่ายเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
หัวไหล่ตูด
กระบาลสมาตะปู
อ่า
กระบาลสมาตะปู
อ่า
กระบาลสมาตะปู ตะปูโอ้ ไอ้บ้า
แต่ทีว่ามันอะไรอาจารย์เป็นอะไร
หัวจะแตก
ขอโทษนะขอโทษ
โอ้ยังมาเล่นกับอาจารย์คงแบบนี้นี่เหรอ
โดนขนาดนี้อาจารย์ยังไม่ออกเลย
สงสารสงสารอาจารย์เขาหน่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไรอะไร
เอา
เขาเล่นอยู่
อาจารย์ครับอยากจะถามว่า วันนั้นนะครับที่สามสิบนะครับ
ไม่
ใครบ่นอะไรเนี่ย
ไม่
ทำไม
เนี่ยเนี่ยไปบอกกู แรง
มันข้ามไปแล้ว
มันหัวกูอ่ะ
เลย มันเพิ่งเจ็บ
ไม่ใช่
โดนตั้งนานแล้วมึงเพิ่งเจ็บ
มุกมันค้างก็จริงแต่ว่าหัวที่เจ็บมันยังไม่
มันยังคาอยู่
มันยังคาอยู่ในหัวไง
ระวังระวังระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราอยู่นี่ ใจไกลไม่ได้เลยกู
ใจเย็น
อืมจะได้จบจบสักทีอ่ะ
เอายาหม่องเหรอ ยาหม่องไม่ต้องเหรอ
หายยังหายยัง
หายแล้ว
เนี่ยมือเลยเนี่ยเนี่ยไปดู
เอายังไม่หายเหรอ
เนี่ย
เจ็บตรงไหนกัน
แรงเนี่ย
เจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ไหม
หายยัง
หายยัง
หายแล้ว
อาจารย์คงก็ไม่เจ็บ
ก็ดีแล้ว
มึงเลยเจ็บ
เอออันนี้อาจารย์ผมอันนี้อาจารย์ผมเข้าไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอเอาไปดิห้าสิบ
โอ๊ยเนี่ย อะไรกูนี่วะ
เจ็บไหม
โอเคโอเคเอาอีกเอา
เจ็บไหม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 
เจ็บหายเลย
ห้ามนะห้ามเราจะได้ห้ามห้ามทำอะไรเขานะครับตอนนี้นะครับวันที่สามสิบ
เออ
ครูปีชวดได้ไปที่ตลาดนะครับ
ไปดิยืนยันได้
เฮ้ยโอ้โหนี่เห็นไหมครับ
ไปตลาด
ไปตลาดเลสซิตี้เหรอครับ
ไปตลาดนัดข้างบ้านเขานั่นแหละ
ไปปะเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไปยุ่งกับเขา
เอาดิเอาตังค์ไป
ไม่อยากกูไม่ยุ่ง มือมือเลยขาแล้ว
ไม่แกล้ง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 
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังลุงตกอาจารย์ผมกูออก
คุณนั่งนี่คุณนั่งนี่
ทำไมทำไม
คุณทำเป็นก่อนดิ
จะใจกันนะ
เดี๋ยวผมตั้งข้างเขาเองแล้วคุณนั่งนี่จะได้ไม่โดนไม่โดนตก
พี่พี่ต่ายเขากั้นกลาง
ไอ้ใจ
กั้นกลางไว้
กั้นกลางไว้
นั่งนี่คุณนั่งนี่
กัน
ไม่เป็นไรคุณนั่งได้คุณนั่งได้ผมให้นั่งให้นั่งโอเคนะครับ
แล้วคุณจะจัดไง
ก็คือเราจะคุยว่าคุณอย่าไปทำอะไรเขาเพราะว่าเขาเป็นแขกรับเชิญของผม
แต่คุณต้องถามดีๆเลย
ผมเป็นพิธีกร
ไม่ใช่ว่าถามแล้วข้างฝั่งผมเสีย
อ๋อนี่แปลว่าผมเป็นพิธีกรในรายการนี้
คุณต้องเป็นกลางนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งที่กูทำไมเนี่ยที่กูทำไมเนี่ย ที่พิธีกรพิธีกรเขา
อ๋อคุณให้เขาไปนั่งเพื่อคุณจะตบ คุณพุทธัง
คุณตังอ่ะมึง
มีตังให้เขาเอา
โอ้ย
มีตังให้เขาไหม
เป็นไม่มีตังค์ไม่ได้
เดินเพื่อให้เขาตบหาตังค์ โอเคโอเค
โอเคตอนนี้อาจารย์คงการถามอาจารย์คงอีกครั้งข้อสุดท้ายนะครับว่าใครเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้าน
เจ้าของหวยสามสิบล้าน
ก็คือ
ของผู้ที่ถือใบลอตเตอรี่นั่นแหละเป็นเจ้าของ
แสดงว่าเป็นของหมวดจรัญใช่ไหมฮะ
ก็ต้องยอมให้เขาไปไม่ใช่แบบมัวแต่สร้างเวรสร้างกรรมด้วยความโลภอิจฉาริษยาจริงไหมครู
เล่นหน้าเล่นตา
เพราะฉะนั้นเราน่าจะยอมแพ้เขาได้แล้ว
พูดพูด
อะไรเนี่ยอะไร อะไรเหรอ
อาจารย์ออกแล้วเหรอเนี่ยอาจารย์
ออกแล้ว
นี่คือใครเนี่ย
สั่งไงจำสั่งไม่ได้เหรอ
ทางผมก็สู้เต็มที่อยู่แล้วเอางี้ดีกว่าตั้งแต่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมว่าเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังเลย
ครับผม
ตังบัว
คืนคืนคืน
คืนแล้วจะปิดรายการแล้ว
รายการอันนี้เมื่อกี้การแสดงจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว
การแสดงการแสดงเอาคืนเข้าไป
เดี๋ยวลาก่อนแล้วก็คืนแล้วกัน
เอางี้ผมก็จะให้เกียรตินะครับในฐานะในฐานะแขกรับเชิญเราวันนี้ขอเชิญคุณ ด็อกเตอร์นพดล ลาลาแขกลาแขก
สวัสดีครับ
พูดอะไรหน่อยสิ
พูดแต่พูดเยอะๆพูด
สวัสดีครับ
ให้ให้เขาติดตามชมรายการของเราชื่อรายการต่างคนต่างการต่างคน
เยี่ยมไว้ พอแล้ว ไอ้หัวคุณเลิก
หมดกระเป๋าไม่ต้องกระเป๋า
เรียกมันแรง
เออขอโทษขอโทษ
ไม่ต้องกลัวกูจะพูดพูดอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ให้ให้ให้เขาเลือกไหมให้เขาเลือกไหมเอาแบงค์ใหม่ให้เขาเลือกไหมเขาจะ
ไม่เอาพอพอเก็บ
เก็บเก็บแล้วอ๋อ ไม่เอาไม่เอา
เยอะแล้ว
เยอะแล้ว
นี่รู้มาก ดึงมือแทบหัก
อย่าแทบดับ
อ๋อขอโทษครับ นั่งสักทีนั่งสักที
หมดกระเป๋าเขาหมดกระเป๋า
พอเลย
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ